ปู่ย่าตายายเกิดมา สอนตั้งแต่เด็กครับบอกว่าเกิดเป็นคนทั้งชีวิต อย่าเป็นคนเนรคุณคน ต้องมีความกตัญญูกตเวทิตาต่อผู้มีพระคุณใช่ไหมพี่น้อง คนอีสานสอนนักแต่ทำไมคนนครพนมที่ชื่อครูแก้ว ยังบังอาจทรยศเนรคุณได้ครับพี่น้องครับ วันนี้เนี่ยครูแก้วเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ ไปจับมือกับคนโคราชคนหนึ่งที่ชื่อว่าไอ้กระจงหลงทางครับพี่น้องครับ ไปจับมือกันแล้วทรยศต่อผู้มีพระคุณ ไอ้ทรยศต่อทักษิณไม่ว่ายังทรยศต่อประชาชนชาวโคราชและชาวนครพนม สิ่งที่ปู่ย่าตายายสอนมา สิ่งที่ปู่ย่าตายายอบรมบ่มนิสัยมา ว่าให้รู้จักบุญคุณของคน ไอ้พวกนี้มันคิดเป็นหรือเปล่าครับพี่น้องครับ มันคิดไม่เป็นเลย มันกล้าได้ยังไง แต่ก่อนนี้ แก้วเอ้ยเนี่ยบอกแลมโบ้เฮ้ยแลมโบ้น้องเป็นสสนะ น้องต้องเป็นคนรู้จักบุญคุณคน น้องต้องรู้จักบุญคุณของแผ่นดิน น้องต้องรู้จักบุญคุณของผู้มีพระคุณ โดยเฉพาะนายกทักษิณนี่หัวหน้าเรานี่เป็นคนดีอย่างนี้ เป็นคนดีสุดที่จะหาไม่ได้อีกแล้วในประเทศนี้เมืองนี้ ดังนั้นพวกเราต้องไม่ทรยศต่อ
เพราะวันนี้พี่น้องประชาชนดูออกว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้ช่วยเหลืออะไรพี่น้องประชาชน มีแต่ใช้วาจาใช้ปากใช้วาทะในการนะครับสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนมากกว่า ส่วนที่มองว่านะครับ คนที่มาจากพี่น้องประชาชน เลือกตั้งมาจากพี่น้องประชาชน จะสำคัญกว่าคนที่มาจากการยึดอำนาจนั้นก็ไม่เป็นความจริงครับ เพราะขณะนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็มาจากการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญปี 60 ครับ มาจากพี่น้องประชาชนเหมือนกันครับ และก็เห็นความสำคัญแคร์ความรู้สึกของพี่น้องประชาชน จึงได้ทุ่มเทแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ดีกว่าบางคนนะครับ